สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะและจังหวัดศรีสะเกษค่ะเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ภายใต้การรณรงค์สงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิดค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะที่แขวงทางหลวงศรีสะเกษที่หนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายบุญประสงค์นวลสายหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์พร้อมด้วยนายนพพงษ์พลาดิสัยปลัดจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่พนักงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นายบุญประสงค์นวลสายหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่าด้วยคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติได้มีมติในคราวประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันพุธที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนใช้เป็นกรอบการดำเนินงานช่วงเทศกาลโดยแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มุ่งเน้นการบริหารจัดการในลักษณะพื้นที่เป็นตัวตั้งควบคู่กับการดำเนินการตามมาตรการและแนวทางการดำเนินการเพื่อเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนดำเนินงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องให้ความสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเคร่งครัดควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกและความตระหนักด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าเนื่องจากช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จึงนำค่าเฉลี่ยสถิติ สาม ปีย้อนหลัง ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาใช้เป็นฐานในการประเมินผลการดำเนินการและตัวชี้วัดจังหวัดศรีสะเกษจากสถิติข้อมูล สาม ฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เสียชีวิต สามร้อยสิบ ราย คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ คนต่อแสนประชากร และช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดค่าเป้าหมายไม่เกินค่าเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดอุบัติเหตุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง บาดเจ็บไม่เกิน สิบเก้า ราย เสียชีวิตไม่เกิน สาม ราย งานสงกรานต์ในปีนี้อาจจะแตกต่างจากปีที่ผ่านมา ใกล้เทศกาลสงกรานต์ก็ได้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขึ้นมาอีก ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อาจจะมีความใกล้ชิดกัน ทางรัฐบาลหรือสบคกระทรวงวัฒนธรรม ก็ได้กำหนดแนวทางในการเล่นสงกรานต์ให้เน้นในเรื่องการทำบุญตามประเพณี การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้มาตรการในด้านสาธารณสุข การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เราทำได้ในอดีตก็ไม่ควรที่จะทำ ทางรัฐบาลหรือส่วนกลางก็ได้มีแนวทางในการปฏิบัติ เป็นข้อแนะนำในส่วนของการเล่นน้ำสงกรานต์ก็ขอให้อยู่ในกรอบกติกาที่ส่วนกลางได้กำหนด เน้นเป็นข้อควรปฏิบัติก็จะมีวิธีการเล่น เช่น การทำบุญทางศาสนา การส่งน้ำพระ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นข้อห้าม แต่ให้ดำเนินการโดยวิธีการที่มีความเหมาะสม เว้นแต่บางแห่งที่เคยจัดกิจกรรมเล่นน้ำที่แออัดก็ขอให้งดไป เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ